สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์เรื่องราวดีๆ บอกขอให้คนบนฟ้ารับรู้ ล่าสุดเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนิดา ได้ร่วมกับครอบครัวเปิ้ลนาคร จูน กษมา ทำบุญให้กับบ้านกัญญาภัทรเพื่อหมาแมวที่ถูกทอดทิ้ง โดยทางด้านเบิร์ดได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านอินสตาแกรมบอกว่าเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 65 บ้านกัญญาภัทรเพื่อหมาแมวที่ถูกทอดทิ้ง มารับบริจาคของให้น้องๆหมาแมว ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ขอบคุณพี่เปิ้ล พี่จูน ขอบคุณทุกๆคนที่อุดหนุนเสื้อโมเหมียวที่ร่วมกันทำบุญ ขอบคุณมากครับ @melonp.official ขอให้คนบนฟ้าได้รับรู้ #stonerbkk #greenmanmelon #โมเหมียว ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญและบอกคิดถึงแตงโมจำนวนมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ